Cleopatra ราชินีผู้นำอียิปต์ยุคสุดท้าย คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมชื่อของ Cleopatra ถึงก้องกังวานในหน้าประวัติศาสตร์มานานนับพันปี เธอไม่เพียงครองบัลลังก์อียิปต์แต่ยังเป็นสตรีผู้ท้าทายอำนาจในโลกชายเป็นใหญ่ด้วยเสน่ห์และสติปัญญาที่ไม่มีใครเหมือน ในยุคที่มหาอำนาจกรุงโรมขยายอิทธิพล Cleopatra ใช้ความสัมพันธ์กับจูเลียส ซีซาร์และมาร์ก แอนโทนีเพื่อปกป้องอียิปต์จากการล่มสลายความรักของเธอ ไม่ใช่เพียงเรื่องหัวใจแต่เป็นกลยุทธ์ที่สะท้อนความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดในทุกการตัดสินใจ แม้ในวาระสุดท้าย เมื่อโรมกำลังกลืนกินอาณาจักรของเธอ Cleopatra ก็เลือกจบชีวิตตนเองอย่างสง่างามเธอไม่เพียงทิ้งบัลลังก์ไว้ แต่ยังทิ้งบทเรียนให้โลกรู้จักความรักชาติความทะเยอทะยาน และศักดิ์ศรีในฐานะผู้นำหญิง ถ้าคุณอยากรู้จัก Cleopatra เกินกว่านิยาย หรือภาพยนตร์มาร่วมสำรวจชีวิตที่ซับซ้อนของเธอไปด้วยกัน เพื่อเรียนรู้เรื่องราวที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจจากหญิงที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์